สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา ป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้มาตัดต้นไม้ค่ะ อืม
Tässä on Jari tämmönen kohoke. Se jäi siihen kiinni. Jos minä annan tämän sinne.
บรรยากาศป่ารอบๆนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ หรือบ้านพัก ซัมเมอร์นะคะ บ้านนี้เรียกว่าเมอร์กิค่ะ ยังมียุงอยู่เลยค่ะทุกคน แต่ไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว
Tuossa vaan se on. Ja mä sanon, että se
Pahimmat on sitten.
Pahimmat on pois ja sitten minä en tiedä sit,
Painavat on.
miten sinä sitä arvelit.
No, mie et arvele sä ensin vähän.
Joo.
Painava, niin ei kehtoisi tulla katoa korvan tuo.
Tuossa on kato.
โอ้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 
Kato. Ei mitään, se lähti ihan
Sehän tuli sieltä ihan niinku
hyvä.
tuo takaisin.
Joo.
Tää tota, tää puu niinku se on vaan lähtenyt kallistumaan.
Niin se on lähtenyt siitä.
Tuota.
Ei oikein vähän tule. Nyt en semmoista huonoa. En tiedä sitä.
No, otetaan nyt ensin pois.
Koitapas tällä.
Otetaan sillä, niin ei
Tällä ne
tuppos tuonne pihalle.
ei tule vielä. Hiukan. Otetaanko toisen?
No niin. Katsopas nyt se on ihan.
Vielä jung paljon. E, e, e paljon, vaan vähän.
Nyt siinä ei oikeastaan oo.
Ei.
Valmis jo.
Joo. Yksi oksa vielä tuolta.
ต้นไม้มันมันเหลือมันเหมือนว่ามันมันเอ็นใส่หลังคานะคะ ทุกคนก็เลยมาตัดออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมันล้มทับหลังคาเดี๋ยวหลังคาพังค่ะ ก็เลยต้องมาตัดออก ยังมียุงอยู่นะทุกคน นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ข้างหน้านั้นเป็นบ้านค่ะ นี่เห็นไหม ได้ยินเสียงยุงไหมคะทุกคน มียุงด้วย อืม บรรยากาศรอบๆค่ะ สวยงามค่ะ โอ้ย นี่มียุงทุกคน เห็นไหม แค่เอามือลูบก็ได้แล้วค่ะ ยุงบ้านนี้ มันกัดแบบว่า มันกัดแล้วมันไม่บินหนีขนาดเราขยับจนมันก็ไม่บินค่ะทุกคน พอรู้สึกว่า เจ็บๆคันๆ เอามือไปลูบก็ได้แล้วค่ะ ติดมือมาเลย ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ
Joo. Tässähän se jossain se raja sitten
Niin.
กัดอีกแล้วทุกคน
Tää saattaa olla jo
เห็นไหม
naapurin puolella.
Niin saattaa olla. Tämäkin puu saattaa olla.
ยุงกัดอีกแล้ว ตัวนี้เป็นอ่า
On vaaraa.
Nyt ei ole vaaraa.
วีนิมาระยะตัวนี้เป็นเป็นสีเขียวกัตโตตัสซาออนวิเรียตมา วีนิมาระยะ
Niinkö?
นี่กะกะโต มันก็อ้อยเกน
Kai se raaka on.
เอกะโต
Onko vihreä?
Ja kohta jo voi lähettää
ตมามินาลุเอตตมาวิเรียตมา
viikolla kauppalle.
Joo.
Kun me ajateltiin, että tai
ทุกคนอันนี้เป็น
Marjan kanssa ollut puhetta,
สีเขียวค่ะ Eikä voi syödä niinkään.
torstainahan on jo siis.
Niinkö?
Niin, että joo, auki jo se.
Olla olla.
Jos me torstaina tullaan
เหมือนลูกแก้วเลยค่ะเนี่ย
käymään.
ทุกคน
Marja sanoi, että lähdetään kohan
อืม นี่ เหมือนลูกแก้วเลย
Kyllä siellä
เก็บเลยค่ะ
puuta on ympäriinsä.
Minä,
Kyllä.
minä kerään ja anna maistaa.
Semmoista, niin jos minä Marjalle Näitä vaan. Se sanoo ensimmäiseksi, että kysy Janne. Älä hyvä ihme.
Ei vielä tuon paksun katkaisun tuota, niin ei tule tuota painoa jää tuohon.
Minkä pakko? Ai niin
เสียงยุงทุกคน
Niin, että ei tule.
เฮ้
Tulee painoa niin tuota.
ได้มาแล้วค่ะ
Joo.
เหมือนลูกแก้วเลยทุกคน
Vähän vauhtia ylemmäksi siitä.
อันนี้ไม้ที่ตัดรอบก่อนนะคะ ตอนนี้เห็ดขึ้นเต็มเลยค่ะ ทุกคนจะไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ นี่ เห็ดขึ้นเต็มไม้ที่เราเอามาไว้รอบก่อนนะคะ เห็ดขึ้นเต็มเลยทุกคน นี่ เยอะมากเลยค่ะ ขึ้นมาไม่รู้ว่าเห็ดอะไร สวยๆเลยค่ะ น้ำใสน่าเล่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋าทะเลสาบค่ะ นี่ น่าเล่นมากๆเลย มาแอบดูนกเป็ดน้ำนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นมีนะคะ ทุกคน วัน ครั้งก่อนที่มาน่ะ เห็นอยู่สองตัว วันนี้ไม่เห็นเลยค่ะ นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า วันนี้มีแดดออกด้วยค่ะ วันนี้ก็มาตัดไม้นะคะ ทุกคน ก็จะมีเสียงเครื่องตัด ด้วยนะคะ เสียงเลื่อยเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก มีมีดอกบัวด้วยค่ะโน้นทุกคน ไม่ได้พาเดินลงไปข้างล่างนะคะ รู้สึกว่า ฝั่งนู้นจะมีเพื่อนบ้านอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ทางนู้นหลังคาสีเขียวนะคะนู่น ทุกปีน่ะ จะเอากระชังลงไป ใส่ปลานะคะ แต่ปีนี้ แก่ๆมากแล้วเนาะ อายุเยอะมากแล้ว ไม่มีแรงเอาลงไปแล้วค่ะ ทุกคนไม่พายเรือลงไปไม่ได้แล้วค่ะ นั่นข้างหน้าจะเป็นบัวนะ เหมือนบัวน่ะ เหมือนบัว ก็น่าจะเป็นบัวแล้วแหละ แต่บัวไม่เหมือนที่ไทยนี่จ้ะทุกคน วิวดีมาก ก็มีหลายหลังอยู่นะคะ เพื่อนบ้านนู้นนะมีอีกหลังนึง แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหลังนึงนะคะ เยอะมาก ทั่วๆไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีบ้าน บ้านพักริมแม่น้ำทั้งนั้นเลยนะคะอ้าวตรงนี้ อุ๊ยตรงนี้ก็มีอีกหลัง มีหลายหลังอยู่ค่ะหนึ่งหลังเห็นไหมสองหลังสามหลังอยู่ฝั่งนู้น น่าจะมีหมดนั่นเลยค่ะ จะยาวไปฝั่งนู้นอะ
On vähän liian
On se vähän liian epävarma.
สำหรับวันนี้ก็พามา ตัดไม้นะคะ ตัดไม้ที่บ้านบ้านพักตากอากาศนะคะ บ้านซัมเมอร์ค่ะ บ้านบ้านพักในป่าค่ะ แล้วก็พามาชมวิวทะเลสาบสวยๆนะคะ ทุกคนจ๋าเห็นแล้วเย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ น่าลงไปเล่นมากเลยนะคะ แต่ว่าอากาศที่ฟินแลนด์ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ ทุกคนใกล้จะเข้า หน้า ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต่อไปก็จะเข้าเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ใบไม้ทุกอย่าง เดี๋ยวต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาเปลี่ยนสีใหม่เนาะหลังจากนั้นพอเปลี่ยนสีใหม่แล้วก็จะเป็น ก็จะเป็นใบฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ต้นไม้เหล่านี้ก็ใบไม้ก็จะร่วงไปหมดเลยค่ะเหลือเหลือเฉพาะที่เป็นต้นสนนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ต้นไม้ต้นอื่นก็ใบก็จะเหลือจะเป็นต้นไม้โล้นเหมือนต้นไม้ตายเลยค่ะ ทุกคนหลังจากนั้นก็จะเข้าเป็นฤดู อ่าฤดูหนาวนะคะ หิมะก็จะตกค่ะ ทุกคนจ๋าก็จะเข้าสู่โหมดแห่งการ อ่าหนาวค่ะ ไม่มีผลไม้ให้เก็บแล้วนะคะ ทุกคนพอเข้าสู่ฤดูหนาวเราก็ไม่มี ผลไม้ป่าไม่มีอะไรก็เข้าป่าไม่ได้นะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาให้กันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากเลยค่ะ Thank you for watching and support my channel. Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye. Kiitos paljon. Bye bye ค่ะ สวัสดีนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ Love you all. Bye bye.